ท่นทานผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับขอเ,อ,อเรียนท่านว่าเครียดมาหลายวันไอ้ที่เครียดไม่ใช่อะไรหรอกครับคอมพิวเตอร์พังโอ้โหโอ้ยเล่นกันหนักเลยนะครับปล้ำกันก็ถือว่าพังไปนะใช้งานกันมานานใช้งานกันมาเยอะสเตอมุโมงสเตมรมิงอะไรกันมาข้ามวันข้ามเดือนข้ามปีก็ นับเวลาเป็นเกือบ10ปีนะครับใช้เวลากันขนาดนั้นก็พังไปตอนนี้ก็สำรองเครื่องอของเดิมๆเก่าๆที่มีอยู่เลยครับนะเอามาปัดฝุ่นมาใช้งานกันต่อเพื่อให้สามารถที่จะสื่อสารไปถึงทุกท่านที่ครบรักได้ไม่ขาดตอนนะครับเอ้าว่ากันไปแต่ในส่วนของสายพันธุ์อินทพพาลัมแดงอ้วนใหญ่ใช้อะไรกว่าเก่าแดงอ้วนใหญ่ใช้ไรกว่าเดิมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คุณน้าสุเทพของกระผมเนี่ยโอ้โหทำใช้ลามากกว่าเราเยอะแล้วได้ข่าวว่าที่ผ่านมานี่หลายท่านหลายคนก็จับจองเป็นเจ้าของสั่งกันเป็นจันทรไปเลยยกจันกันไปนะนะครับก็ได้ของดีไปครับยืนยันว่าดีแท้นแน่นอนและดีกว่าผมด้วยเพราะว่าเอาไปดูแลดีสายพันธุ์ดีอย่างของผมนั่นแหละครับเป็นสายพันธุ์ดีอยู่แล้วแต่พอไปดูแลอย่างดีทําให้ลูกใหญ่นะคุณภาพเนี่ย ตามสายพันธ์เราเลยท่านผู้ชมไปชมกันก่อนก็ได้ท่านผู้ชมครับโอ้โห oh ตื่นเต้นมากๆได้เห็นท่านผู้ชมอะไรมันจะลูกใหญ่ปานนี้ท่านผู้ชมครับเอาเปิดกล่องเลยเนี่ยส่งมาให้แล้วผมเปิดไปแล้วเนี่ยท่านผู้ชมครับดูสิครับลูกอะไรมันจะใหญ่ปานนี้ท่านผู้ชมโอ้โ oh หใหญ่มากๆท่านผู้ชมจะเอาอะไรมาวัดเนี่ยตละมุกแตละมเม็ดเออโอ้โห สุดใหญ่จริงๆนะท่าผู้ชมครับเคือไอ้ต้นสายพันธุ์ะของผมแน่ท่านผู้ชมต้นพันธุ์อะไรของผมเน,มน,น,น,มเน่เพราะว่าคุณนาเขาสั่งซื้อกับ,กบผมไปตั้งแต่สมัยยังไม่ได้ตรวจ d ีเอนเอหนนท่านผู้ชมแกะให้ท่านเห็นเลยเนี่เห็นกับตาให้ได้เห็นกับตากันเลยดูสิท่านผู้ชมโอ้โห โอ้ลูกมันใหญ่อะไรปานนีโห้ลูกใหญ่จริงๆท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมครับไอ้ต้นพันน่ะของผมแน่ท่านผู้ชมแต่ว่าวิธีการทำให้ใหญ่ขนาดนี้ผมจนปัญญาสายพันน่ะของเราใช่แต่ให้ใหญ่ขนาดนี้ผมจนปัญญาท่านต้องสอบถามทางคุณน้าสุเทพนะแล้วท่านที่จะสั่งซื้อผลสดอินทบาลัม นี่บรรดาที่ใครที่เคยเคยพูดอวดว่าใหญ่สุดใหญ่อลังการขนาดไหนเนี่ยท่านผู้ชมมาเจอมาเจอสายพันธุ์เด็ดเนี่ยตอนนี้ทางคุณน้าสุเทพนะต้นพันธุ์จากของผมนี่แหละนะครับแล้วก็คุณน้าสุเทพขออนุญาตตั้งชื่อใหม่เพื่อเป็นสิริมงคลกับสวนนะเอาเลยน้าสุเทพด้วยความยินดีชื่ออะไรล่ะชื่ออะไรนะ เพชรน้ำอ้อยเออชื่อเพชรน้ำอ้อยนะครับเพชรน้ำอ้อยจากสวนของคุณน้าสุเทพเต็มจอเลยท่านผู้ชมดูสิเต็มจอเลย,อย,เอเลยโอ้โหนี่ต้นพันต้นพันจากกระผมไปนี่แหละจากมือผมไปนี่แหละตอนนั้นคุณน้าสุเทพเนี่ซื้อไปในราคาต้นละ300อบาทท่านผู้ชม300บาทคุณน้าซื้อไปสิต้นสั่งซื้อไปสิบต้นแล้วคุณน้ามือดีนะ ได้ตัวผู้เออได้ตัวเมียไปหกต้นมัง้งตัวเมียสี่ต้นแล้วก็ออกผลมาเป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชมในงานชิมอินทพาลาสายพันธุ์ไทยมาเนี่ยไม่ม,ไม,มีไม่มีพันธุ์ไหนใหญ่เท่านี้นะท่านผู้ชมนะอันนี้กล้าเกทับได้เลยท่านผู้ชมดูสินี่ความยาวดูความยาวเขานี่ชิดชิด ความยาวเท่าไหรห้าเซนติเมตรท่านผู้ชมดูสิความยาวร้ห้าเซนติเมตรเลยโอ้โหใหญ่มากๆนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือสายพันธุ์อินทผลัมต้นพันธุ์จากสวนวังยางการเกษตรไปนะท่านผู้ชมนะจากนี้ไปเลยท่านผู้ชมทําดีกว่าผมเยอะท่านผู้ชมโอ้โหสุดยอดครับเอ้ยเฮ้ยอ้าวผู้ชมครับ ส่วนนี้ก็ต้นพันธุ์นะท่านผู้ชมต้นตัวเมียนะพอกันมาเนี่ยเติบโตเจริญเติบโตกันมาปีครึ่งกว่ากว่านี่จะไปสองปีแล้วนะครับอยู่ในถุงเล็กอยู่นะท่านผะู้ชมนะในถุงเล็กอยู่ในส่วนที่เอาไปใส่ถุงใหญ่แล้วก็โตกว่าเขาเนี่ยก็มีท่านผู้ชมก็ได้อ่ารับไปดูแลเป็นที่เรียบร้อยนะครับกราบขอพระคุณไปอย่างสูงนะอ่าคุณนาอํานวยคุณนาอํานวยนะครับ เป็นอู่ต่อรถเกี่ยวข้าวอยู่ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนคนปรปฐมนะรับไปดูแลกันไปนะครับซึ่งสวนอินทาลามของคุณอาอำนายเนี่ยเขาว่าใหญ่นะใหญ่มากๆที่นคนปรปฐมนะครับที่บางเลนก็รับสายพันธุ์อินทผลามสายพันธุ์แดงอ้วนใหญ่ใช้อะไรกว่าเก่าเอาไปนะครับเอาไปดูแลก็กี่ต้นนะห้าต้นเออห้าต้นห้าต้นนะครับมาเบิชมนะเอา ในส่วนตรงนี้ที่มีอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมครับก็สามารถที่จะจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะตามจํานวนที่ไม่ใคร่มีเยอะเท่าไหร่มากนักแบ่งปันกันไปเราก็ปลูกกันไปนะนะครับดีแท้แน่นอนท่านผูน้ชมครับไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวอนาคตไกลอนาคตดีนะครับน่าก้าวหน้าอย่างแน่นอนสําหรับสายพันธุ์อินทรพลัมสายพันธุนพ์พัฒนาเด็ดๆแบบนี้ นะครับแดงอ้่นใหญ่ใช้ลรยกว่าเก่านะแดงอ้วนใหญ่ใช้ลรยกว่าเดิมน,นี่ก็เดี๋ยวบางส่วนก็จะได้ไปจัดส่งให้กับคุณแม่ประยูนคุณแม่ประยูนอยู่ที่อำเภออำพวาอำเภออำพวาใช่ไหมจังหวัดสมุทรสงครามนะครับทางคุณแม่ได้สั่งมาจํานวนหนึ่งแล้วนะครับได้มีเมตตาในการที่จะอุดหนุนนะของวิเชียนไปเดี๋ยวก็ นำไปส่งคุณแม่นะครับดูแลนี่ก็มีการสื่อสารกันไปเออแต่ในส่วนของลูกค้าเก่าของเราผมโอ้ผมเดี๋ยวผมต้องไปติดตามข้อมูลที่สำรองเอข้อมูลกันไว้นะท่านที่ซื้อไปเนี่ยดูแลกันไปน่ะข้อมูลเนื่องจากว่าฮาร์ดดิสก์นัดฮาร์ดไดซีด้วยอยู่ในไดซีของเครื่องพังนะครับเดี๋ยวต้องไปติดตามหาเพราะว่าเราจะต้องสื่อสารถึงกันอยู่ทุกบ่อยทุกบ่อยฮนะบ่อยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่ อยู่ในราคาตรงนี้ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับราคาขึ้นที่หน้าจอคุณแสดงว่าเดี๋ยวมึงจะเปลี่ยนแปลงราคาใช่ไหมราคานี้ก่อนเนาะให้พอให้พอมีค่าห้องแลบให้สามารถที่จะดําเนินกันได้นะครับแล้วก็ในส่วนของผลิตภัณฑ์นะครับของอีนทผาลามเนี่ยท้าไม่ต้องกลัวฮะมีกันมาเยอะๆเดี๋ยวสร้างผลิตภัณฑ์ทั้งวายทั้งไซหลับทั้งโอ้ผลิตภัณฑ์อีกมากมายนะครับของอีตาผาลามทําได้ ขอให้มีเยอะๆไม่ต้องกลัวไม่ต้องไม่ต้องกลัวล้นตลาดนะครับนะแล้วก็หลายท่านหลายคนตอนนี้ก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาแล้วไม่ต้องห่วงนะผู้ชมเอา้าดูตน้นพันธุ์ของเราก่อนที่จะสั่งซื้อสั่งจองกันไปผมก็จะได้จัดส่งให้ท่านไปนะครับราคานี้ก็พร้อมราคาส่งไปในตัวนะท่านผู้ชมนะพร้อมส่งพร้อมส่ง,สงนะพร้อมจัดส่งนะครับอ่ะขอพระคุณที่กรุณาให้การอุดหนุนดูแลกันมานะครับขอพระคุณอย่างสูงครับความฝาดเท่ากับศูนย์คือไม่ฝาดเลย ส่งข่าวกันมาแล้วส่งข่าวกันมาเล่าสู่กันฟังชัดเจนแล้วคุณน้าสุเทพบอกว่าเออมันสายพันธุ์ดีอ่ะนะครับไหนๆตรงนี้ขออนุญาตตั้งชื่อใหม่ได้ไหมเอาไปเลยครับผม <c oughs> เป็นสีดีของน้าเลยคุณน้าสุเทพตั้งชื่อใหม่ไปแล้วมีชื่อแล้วนะแดงน้ำอ้อยเออเขามีสายพันธุ์ของเขานะครับก็ต้นสายพันธุ์ของเรานี่ไปแหละไปตั้งชื่อกันใหม่ได้เลย ไม่เป็นไรให้เป็นเอกลักษณ์นะให้เป็นเอกลักษณ์ของสายพันธุ์ของชื่อของตัวเองนะครับเป็นเกียตรติในวงตระกูลของสายพันธุ์เอาไปเลยตั้งชื่อใหม่ได้เลยครับไม่มีปัญหานะครับ